วันนี้เป็นวันแรก ของเดือนกุมภาพันธ์ ก็จะมาแนะนำพระกรรมฐานกัน ตามปกติต้นเดือน ถ้าว่าการเจริญสมาธิบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท มีสองแบบ แบบที่หนึ่งคือทำอารมณ์ทรงตัว ได้แก่การกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกภาวนาด้วย ให้จิตปักอยู่ที่ใดที่หนึ่ง เมื่อจิตจับเฉพาะที่ใดที่หนึ่งรู้ลมหายใจเข้าออกก็ดีรู้ภาวนาก็ดีก็ถือว่าเป็นสมาธิ รายการที่สองสมาธิมาจากความคิด คิดเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งที่ท่านเรียกว่าอนุสติ ตามนึกถึง อย่างเรานึกถึงพระพุทธเจ้าจัดพระพุทธานุสติ นึกถึงพระธรรมเป็นธรรมานุสติ นึกถึงพระสงฆ์เป็นสังฆานุสติ ฉะนั้นการเจริญสมาธิถ้าทุกคนมีความเข้าใจก็ไม่หนัก เวลาไหนถ้าร่างจิตใจมันต้องการจะหยุดจะทรงตัวก็ตามใจมัน นั่นหมายความว่าเราจับลมหายใจเข้าออกกับคำภาวนาไว้ที่ก็ทรงตัว แต่บางคราวเราต้องการให้ทรงตัวมันไม่ทรงมันจะคิดก็ปล่อยมันคิดไป คิดถึงใครขั้นต้นคิดถึงพระพุทธเจ้าก่อน ขั้นที่สองคิดถึงพระธรรม ขั้นที่สามคิดถึงพระอริยสงฆ์ ถ้าขั้นที่สี่นึกถึงศีล พอนึกมาพูดถึงตอนนี้ก็นึกได้ว่า ความจริงความเป็นพระโสดาบันนี่ไม่ยากยากไหม เอาน่ายากไหม ไม่ยากนะ ไม่ยากก็ดี ใครยากบ้าง พระโสดาบันนี่ความจริงทุกคนฟังอารมณ์พระโสดาบันอยู่เสมอ อย่างสมมติว่าท่านนิมนต์พระมาทำบุญที่บ้าน พระตั้งนะโมเสร็จก็บอกว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง สังฆังสรณังคัจฉามิข้าเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ต่อไปก็รับศีลห้าบ้างศีลแปดบ้างเอาเฉพาะศีลห้า ความจริงท่านบอกนั้นบอกอารมณ์ของพระโสดาบัน ถ้าพระโสดาบันจริงๆทรงอารมณ์สี่อย่างคือหนึ่ง ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า สองยอมรับนับถือพระธรรม สามยอมรับนับถือพระอริยสงฆ์ แล้วก็สี่มีศีลห้าบริสุทธิ์เท่านี้เอง จบแล้ว จบแล้ว ก็เป็นว่า อารมณ์พระโสดาบันก็คือเรารับกันอยู่เสมอ แต่ว่า ผู้ให้บางทีก็ไม่รู้นะ พระที่บอกว่าพุทธนะโมตัสสะพุทธังธัมมังสังฆัง บางทีท่านก็ไม่รู้ว่าเป็นอารมณ์พระโสดาบันบางองค์นะ บางองค์ก็รู้ทีนี้ถ้าผู้ให้ผู้แนะนำไม่รู้ไอ้คนฟังเลยไม่รู้เหมือนกันใช่ไหม เคยเข้าใจถือว่าเป็นประเพณีนิยมไปแต่ความจริงนั่นคืออารมณ์พระโสดาบัน ถ้าเราทรงอารมณ์ตามนั้นได้เราก็เป็นพระโสดาบัน ถ้ารักษาศีลห้าบริสุทธิ์ ก็ถือว่ามีความเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ เป็นตัวเสร็จ ถ้าจะถามว่าข้อสักกายทิฏฐิข้อต้นไปไหน ก็ต้องขอตอบว่าคนที่ทำบุญทุกคน รู้ตัวว่าจะตาย ถ้าเขาไม่นึกว่าเขาจะตายนี่เขาไม่ทำบุญ ถ้าตายแล้วต้องการไปไหนตายแล้วไม่ต้องการไปนรก ต้องการไปสวรรค์ ฉะนั้นคนได้เป็นโสดาบัน ตั้งแต่สปาคตุงขึ้นไป เมื่อตายจากความเป็นคนแล้วบาปทุกอย่างที่ทำมาแล้วไม่สามารถจะให้โทษได้ คือบาปทุกอย่างที่ทำมาแล้วทั้งหมดไม่สามารถจะนำเราลงอบายภูมิทั้งสี่คือหนึ่งนรก สองเปรตสามอสุรกายสี่สัตว์เดรัจฉาน จะมีทางเดียวคือไปสวรรค์หรือพรหม แต่ว่าถ้าเป็นพระโสดาบันขั้นอ่อน เป็นสตาคตุงรักษาศีลห้าปกติ อย่างนี้ต้องเกิดเป็นมนุษย์อีก7 ชาติ เป็นเทวดาหรือนางฟ้า7 ชาติเป็นคน7 ชาติ สลับกันไปสลับมา อย่างนี้จึงจะไปนิพพานไม่ว่าตามแบบนะ ถ้าเป็นพระโสดาบันขั้นกลางที่เรียกว่าโกลังโกละ มีอารมณ์เข้มคือว่านอกจากมีศีลห้าแล้วก็มีกำหนด10 ครบถ้วน แต่บางครั้งกำหนด10บกพร่องบ้างดีบ้างแต่บกพร่องแต่ว่าบกพร่องน้อย อย่างนี้เป็นพระโสดาบันขั้นกลาง ถ้าอย่างนี้ก็เกิดเป็นเทวดาหรือนางฟ้า3 ชาติเป็นคน3 ชาติไปนิพพาน ถ้าเป็นโสดาบันขั้นเอกวิชี เอกวิชีท่านเรียกว่าโสดาบันละเอียด ถ้าอย่างนี้จะเกิดเป็นเทวดาอีกชาติเดียวถ้ากลับมาเกิดเป็นคนก็ไปนิพพานนี่ว่าตามแบบนะ แต่ว่าถ้าสมัยในกลับนี้ ถ้าบรรดาญาโยมผู้บริษัททุกคน มีความเคารพพระพุทธเจ้าจริงเคารพพระธรรมจริงเคารพพระอริยสงฆ์จริง แล้วก็มีศีลห้าบริสุทธิ์ ไม่มีกำหนด10บริสุทธิ์ก็ตาม พระโสดาบันนี่มีความอารมณ์อย่างเดียวคือจิตต้องการพระนิพพานจุดเดียว ในเมื่อจิตเราต้องการพระนิพพานอย่างนั้น ถ้าตายจากความเป็นคน ถ้ายังไปนิพพานไม่ได้ จะเกิดเป็นเทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีหรือเป็นพรหมก็ตาม ก็ยังไม่ทันหมดอายุไข พระศรีอานก็ตรัส เมื่อฟังเทศจากพระศรีอานจบเดียวก็ไปนิพพานเป็นพระอรหันต์ไป ง่ายดีนะ ง่ายไหม ไม่ยากนะ ให้ยากไหม ศีลข้อที่สี่ ศีลข้อที่สี่ครบถ้วนไหม ก็รวมความว่า อารมณ์พระโสดาบันจริงๆเราฟังมาอยู่เสมอแต่เราไม่เข้าใจ นี่ก็อยู่ที่ตำรา ท่านเขียนบางทีท่านเขียนยากเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อว่าสกายทิฏฐิ ตามตำราท่านบอกว่าต้องจิตใจมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา อันนี้สูงไป แต่ว่าที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดี เป็นผู้มีศีลเล็กเป็นผู้มีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยแต่มีศีลบริสุทธิ์ นั่นก็หมายความว่ามีอารมณ์แค่ปฐมฌานก็สามารถเป็นพระโสดาบันได้ ทีนี้คนที่เป็นพระโสดาบัน รักษาสมาธิแบบไหน ก็ต้องตอบว่ารักษาสมาธิทั้งสองแบบ แบบที่หนึ่งอารมณ์ทรงตัวอย่างกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ให้ใจเข้านึกว่านึกภาวนาตาม ให้ใจออกภาวนาตาม ถ้าจะภาวนาง่ายๆหมายความว่า ให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโธอย่างนี้ก็ได้นะ เพราะหรือว่าจะภาวนาว่าอย่างไรก็ได้คำภาวนานี้ไม่จำกัด แต่บางคนไม่สามารถนี่ประการหนึ่งถ้าจิตใจไม่ทรงตัว มันอยากจะคิด ก็คิดถึงพระพุทธเจ้าคิดถึงพระธรรมคิดถึงพระอริยสงฆ์คิดถึงศีล คิดถึงกำหนด10อย่างนี้เป็นต้น ก็เป็นว่าพระโสดาบันอยู่ในแค่อนุสติเป็นของง่ายๆไม่ยากนัก มีอะไรต่อไปไหม ใครสงสัยไหม ไม่สงสัย ไม่สงสัยก็เลิก อาจารย์สงสัยไหมล่ะ อาจารย์ขัดข้องศีลข้อไหน ข้อไหน ศีลห้า ข้อที่สี่หรือข้อที่ห้า นั่นสิสงสัย ฉันสงสัยยังถาม ข้อที่สี่นี่ความจริงคนเราเข้าใจผิด <coughs> คำว่ามุสาวาท ต้องหมายถึงการทำลายประโยชน์คนอื่น เรื่องแบบนี้ เรื่องแบบ จะเดินมานิดหน่อยนะ ถ้าไปตรงนั้น <coughs> ต้องกล่าววาจาเพื่อทำลายประโยชน์เขาที่สิ่งนี้จะขาด <coughs> สมมติว่าอาจารย์เป็นครูใช่ไหม เขาโกหกเด็ก บ่อยด้วยดิ ไอ้คำนั้นอย่างนี้เขาไม่เรียกมุสาวาทศีลไม่ขาดนะ เป็นการปราณีกับเด็ก ถ้าเด็กทำอย่างนั้นมันชั่วใช่ไหม ถ้าเราบอกตรงๆเด็กจะไม่เชื่อก็ต้องหลอกกัน ว่าทำอย่างนั้นจะมีโทษอย่างนี้เป็นต้น เพราะอย่าขี่ม้านะฟ้าจะผ่านะ ใช่ไหมนะ ถ้าเราบอกว่าอย่าขี่ม้านะหมามันจะกัดเอาไอ้เจ้าเด็กมันเลี้ยงหมาอยู่นี่เขาคิดว่าหมาไม่กัด ถ้าหมามัน รำคาญมากมันจะกัดเอา เราก็บอกอย่าขี่หมานะฟ้าจะผ่าเด็กกลัวฟ้าผ่า อย่างนี้ไม่ถือเป็นมุสาวาทนะ ก็ไม่ขาดทีนะ ขาดไหม
ถ้าหลวงพ่อว่าอย่างนี้ก็ไม่ขาด
ไม่ขาดฮะ ใช้ได้ตัวที่สี่ เนี่ยคนที่นั่งฉันสงสัยตัวเดียวตัวที่สี่ ผู้หญิงนะ ถ้าผู้ชายสงสัยตัวที่ห้าด้วย ผู้ชายมีบุญมาก สามารถกินน้ำกรดได้ เขากินเหล้าชาตินี้ชาติหน้ากินเหล้าฟรีชาตินี้ต้องซื้อ ถ้าตายไปแล้วนะ ไปลงนรก พญายมกรอกให้ลูกศิษย์พญายมนะ กินไหวหรือไม่ไหวไม่ไหวฉันกรอกให้เอานั่งไม่ไหวก็นอนกรอกให้ เมื่อนอนไม่พอจับโยนลงกระทะทองแดงไป ให้ท่านกินทั้งอาบเลย ตัวความว่าการเจริญกรรมฐานของบรรดาท่านพุทธบริษัทให้มุ่งพระนิพพานเป็นที่ไป ที่เราจะทำยากกันจริงๆแค่พระโสดาบัน เพราะว่าเป็นของใหม่ จิตเคยฆ่าสัตว์ ใช่ไหม อย่างยุงกัด ถ้ายุงกัดเราเรากัดยุงให้ไม่บาป อาวุธเสมอกัน ถ้ายุงกัดเราเอามือบี้ยุงมีบาป จำไว้นะอาจารย์นะ ถ้ายุงมาไล่งับ
ก็ไม่อยู่
ไม่อยู่ น่าไปอยู่มือบี้ก็บาป จิตมันเคยอยากจะขโมยของเขา จิตมันเคยอยากจะทำกาเมสุมิจฉาจารแย่งความรักคนอื่น จิตอยากจะโกหกจิตอยากจะกินเหล้าไอ้นี่มันเป็นประจำจิตของจิตนะ เป็นอารมณ์ของความชั่ว ถ้าหากว่าเราจะเป็นพระโสดาบัน เราก็ต้องแก้ ว่าแก้คิดว่าถ้าจิตมันคิดจะฆ่าเขาเราก็คิดว่าเราเมตตาดีกว่า คนเรามีความรักกันดีกว่าเกลียดกัน ว่าถ้ารักกันก็ไม่มีทุกข์มีแต่ความสุข เห็นหน้ากันมีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใส ฉะนั้นสิ่งจะมีได้จริงเพราะธรรมะสองข้อ คือหนึ่งเมตตาความรัก สองกรุณาความสงสาร ถ้ามีความรักมีความสงสารประจำอยู่ ทุกคนศีลจะไม่ขาด ง่ายดีนะ ง่ายไหม แต่ตอนโมโหดิ
โอ้โหนี่ยังไม่อยู่
ยังไม่อยู่เลย ทีหลังจำคอยจับตัวว่า ถ้าเจ้าโมโหมันมานะ เอาขวานถือขวานเล่มหนึ่งตีหน้าแข้ง หน้าแข้งโมโหมันจะหัก มันก็วิ่งไม่ได้ กลัวความว่าคิดตามความเป็นจริงว่าคนเราทุกคนก็ดีสัตว์ก็ตาม มีความรักชีวิตเหมือนกันหมด ชีวิตของเราเราก็รักชีวิตของเขาเขาก็รัก เมื่อเรารักชีวิตของเราเขารักชีวิตของเขา เราก็ไม่ควรจะทำร้ายเขา ไม่ควรจะฆ่าเขา ถ้าเราฆ่าเขาเราก็เป็นคนมีโทษ โทษปาณาติบาตยกตัวอย่างให้ทราบอย่างอาตมาเป็นต้น เห็นไหมป่วยตลอดชาติ เนี่ยป่วยทุกวันไม่ใช่ป่วยเฉพาะเดือนนะ ป่วยจนต้องทนไม่ไหวต้องเข้าโรงพยาบาล ที่คอยังไม่ดี เพราะอะไรเพราะว่าชาติก่อนทำปาณาติบาตไว้มาก ความจริงก็ว่าปาณาติบาตเฉยๆก็ไม่ได้นะ คนที่บาตก็มีใช่ไหมฆ่าคน ฆ่าควายฆ่างัวฆ่าหมู ฆ่าเป็ดฆ่าไก่ฆ่าปลา เพราะอะไร เพราะบางชาติเป็นแม่ทัพ ต้องยกทัพให้คนไปรบกัน คนพันคนกินข้าวพันคำ ข้าวพันคำให้ปลากี่ตัว ใช่ไหม คนละคำนะถ้าคนละหลายคำล่ะ ฉะนั้นการรบทัพจับศึกต้องฆ่าสัตว์มาก ไอ้บาปตัวนี้ก็ตามมาถึงชาตินี้ ให้ไปอยู่อาจารย์มันก็ไม่ไป บอกมันบอกไม่ใช่คู่ปรับกันใช่ไหม ก็เลยล่อถึงโรงแรมไปเลย นี่โทษปาณาติบาต โทษอทินนาทาน โทษอทินนาทานข้อนี้ทำให้ทรัพย์สินเสียหายเช่นไฟไหม้บ้านบ้าง ลมพัดให้บ้านพังบ้าง น้ำท่วมบ้าง อย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วก็โทษกาเมสุมิจฉาจาร ผลที่เราจะได้รับก็คือคนในปกครองว่ายากสอนยาก ดื้อด้านไม่อยู่ในโอวาท ไม่โทษมุสาวาท ถ้ามันตามมา เราพูดตามความเป็นจริง แต่ไม่มีใครเขาเชื่อ เราพูดดีแสนดีแต่ไม่มีใครอยากฟัง เขาไม่ชอบใจในคำพูด นี่โทษการดื่มสุราและเมรัย ถ้าน้อย เกิดมาชาติใหม่เป็นคนปวดหัวง่าย ปวดหัวบ่อยๆ ถ้าอย่างกลางเป็นโรคเส้นประสาท อย่างมากบ้า รวมความศีลห้าประการนี้คุม เหตุห้าประการคุมเหตุละห้าประการนี้ไว้ ถ้าเรารักษาได้ ตอนนี้หลายๆคนอาจจะสงสัย ว่าสิ่งที่ทำมาแล้วมันมาก ฆ่าสัตว์ก็นับไม่ถ้วนอาจารย์นับได้ไหม ไม่ได้เพราะไม่ได้นับไปใช่ไหม เคยขโมยเขาไหม ไม่เคยเลย
ตอนเด็กๆเคยแต่ตอนโตไม่เคย
อ๋อ เด็กอายุเท่าไหร่
เด็กอายุประมาณสัก6-7 ขวบ
นี่เด็ก60-70ที่เราเด็ก60-70ขโมย ไอ้นี่เป็นเหตุก็เป็นการเหตุเป็นเหตุร้ายอย่างหนึ่ง ท่านไอ้บาปทุกอย่างที่เราทำทั้งหมด เว้นไว้แต่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ ฆ่าพระอรหันต์ ทำพระเจ้าให้ห้าพระโลหิต ที่ทำสังฆเภทให้สงฆ์แตกกัน ถ้าสี่อย่างนี้ถ้าเป็นพระโสดาบันไม่ได้ ไม่มีบุญใดจะคุ้มครองได้ต้องลงนรก นอกจากสี่อย่างนี้แล้วบาปทั้งหมดไม่สามารถจะลงโทษเราได้ที่เราเป็นพระโสดาบัน ที่การไปทำตนเป็นโสดาบันทำยังไง อันดับแรก นึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ ค่อยๆนึกวันเล็กวันน้อยก็ได้ไม่ต้องมากนัก ก่อนจะหลับ ตั้งใจบูชา นึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระสงฆ์นึกถึงศีลห้า ว่าศีลห้าข้อมีอะไรบ้างมีปาณาติบาตเป็นต้น มีสุราเป็นข้อสุดท้าย ทั้งหมดนี้เราจะไม่ละเมิด เมื่อตอนเช้า ก็คิดอย่างนั้นอีกเหมือนกันตื่นใหม่ๆแล้วก็ตั้งใจว่าถ้าตายเมื่อไรขอไปนิพพานเมื่อนั้น ถ้าจะให้เร็วยิ่งขึ้น ให้เร็วมากเขานะ ก่อนจะหลับภาวนาเนื้อวานิพพานสุขขัง ให้จิตจับพระนิพพานเป็นอารมณ์ ตั้งใจไว้อย่างเดียวว่าเราต้องการไปนิพพาน เพียงแค่นี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทถ้าจิตเป็นฌาน คำว่าฌานหมายความจิตทรงตัว นั่นหมายความว่าถ้าหากว่าเราว่างเมื่อไรจิตนึกถึงพระนิพพานเมื่อนั้น ก่อนจะหลับนึกถึงพระนิพพาน ตื่นใหม่ๆนึกถึงพระนิพพาน <coughs> ทำอย่างนี้จนชินจะต้องไม่ต้องบังคับ พอหัวถึงหมอนปั๊บจิต นึกถึงพระนิพพานทันที พอตื่นขึ้นมาจิตนึกถึงพระนิพพานทันทีอย่างนี้เป็นต้น ถ้าจิตเป็นฌานอย่างนี้ก็ไม่ต้องรอชาติหน้า ถ้าจะตายเมื่อไรเป็นพระอรหันต์เมื่อนั้น พระนิพพานชาตินี้ จะไม่ยากนะ วันนี้คอไม่ดี เสียงก็ไปไม่ค่อยไหว เอานี้ก็แล้วกันนะเวลาก็หมดไปเพียงแค่ 15-20 นาที ตอนนี้ไปพระดาญาโยมหลายตั้งใจสมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐาน